DemonXPlus เมียวเงี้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 ยวปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บก็ขอต้อนรับสู่รายการ DemonXpLus CastGame กับผม zoompower แมวผีเจ้าเก่าเมียวเมียวอุ้ยคันหัว ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Shadows <laughs> โอเคครับเราจะเข้ามาเล่นกันเลยนะเมียว เมียวเงี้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 ยวโอเคแล้วก็มาโผล่ที่ไหนเมียว รถใครวะไม่ใช่รถผมแน่ <laughs> เมียวเราก็จะเป้าหมายคืออะไรเราจะมาดูกันดีกว่าเมียว ส่วนเรื่อง monster เรื่องผีพูดผีปีศาจเอาไว้ที่หลังเมียว ภารกิจนี่ใช่ภารกิจปะเนี่ยเห็นไหมแวววาว ทั้งหมด7อัน ให้เก็บอีเฟืองเมียว มืดอย่างนี้จะหาได้ที่ไหนอะ ดูจากสถานที่ตรงนั้นแล้วรู้สึกเหมือนโบสถ์ เพราะสังเกตได้ยังไงไม้กางเขนนู่นไงเมียว โอเค let's go now ปุ๊ปี้ เฮ้ย อย่าเพิ่งมีอะไรโผล่มาตอนนี้เลย สาธุ เจริญพรทุยเฮ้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 ยทำไมมันหมุนนะเมื่อกี้ <laughs> ตกใจ นึกว่าเจอผีตบจนหัวหมุน โอ้สยอง นี่ก็คือสถานที่โบสถ์ สมกับเป็นโบสถ์เมียว ยังไม่เจออะไรซ้อมไว้ก่อน <laughs> โอเค เก็บอันที่2เมียว เครื่องดนตรีสมัยนั้น จำได้ว่ามันไม่ได้เรียกว่าเปียโนมันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เมียวโอเค ลงบันไดเมียว เลี้ยวขวา เฮ้ย สัมผัสได้ถึงพลังงานมันอย่าง พลังงานในนี้แรงมาก ไม่มีอะไร เมียว โอเค ที่วางศพ ใช่ เราจำได้เมียว ไม่มีอะไร เมียว ประตูเปิดไม่ได้ เฮ้ย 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 หลอน คิด เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตกใจ ขึ้นไม่ได้ เมียว แล้วมึงจะเปิดไว้ทำไม ไม่เจออะไร เมียว มันไม่ มัน เฮ้ย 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 ตาย เฮ้ย ไม่ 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 no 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 ไม่ ไม่ โอ้ ลูกตามัน โอ้ย ไม่ เขาวิ่งไม่ได้ ขาก้าวไม่ออก เมียว โอ้ ไม่ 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 จะมาตายเพราะ3นาทีไม่ได้ <laughs> มันไม่คม โอเค มันยังตามมาอยู่ปะ ยังตามมาอยู่ไหม เฮ้ย แล้วตรงนู้นแสงอะไรอะ เมียว ชักงงๆแล้ว เอาเป็นว่ามาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันเหมือนที่รับสัญญาณดาวเทียม ชัวร์ปูด แล้วเมื่อกี้มันตัวอะไร เห็นแต่ลูกตาขาวๆ ร่างกายดำทะมึน จะเป็นตัวอะไรก็ตาม มันไม่ได้มาดีแน่นอน หน้าต่าง หืม ดูหน้าตาเหมือนแบตเตอรี่ เก็บไปก่อน อุ้ย อุ้ย มันโมโห โมโห โมโห อุ้ย อุ้ย แม่งโผล่มาถึงนี่เลย เฮ้ย ออกประตูไม่ได้ ประตูออกไม่ได้ ประตูทรยศ มันอยู่ไหมอะ โอ้ย มันวาย โดนกินจนได้ โอ้ ยูรูตัวเบลเลอร์เลย โอเค เมียว ไม่เอา โอ้ย ขออีกทีครับเมียว โอเค โอ้ย คือประมาณว่า อ๋อ เราก็ไม่รู้ให้กดแผนที่ตรงนี้เมียว เราก็โง่ตั้งนาน โอ้ โดนมันกินเลยอ่ะ เมื่อกี้เมียว คือเข้าไปได้แต่ออกประตูไม่ได้ โอ้ย ตาย ตอนนี้เราอยู่ตรงบ้านสังกะสี ตรงกลางสถานที่มีอยู่3ที่คือโบสถ์ บ้าน แล้วก็เสาไฟฟ้าเหรอ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ตรงนั้นเป็น เสาไฟฟ้า นั้นบ้านก็ต้องอยู่เยื้องๆไปตรงซ้ายมือดิ เดี๋ยวเพิ่งนะเมียว ขอ ตรวจสอบแป๊บนึง ตรงนั้นเป็นโบสถ์ สังกะสี เสาไฟฟ้า อยู่ด้านขวา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแม่ อะไร แล้วบ้านมันอยู่ไหนอะ บ้าน โอ้ยมึงจะหิวแรงหนาวะเมียว โอ้ย เอาเป็นว่าไปเอาของในโบสถ์ก่อนละกันเมียว โอเค โอ้ย เอา นึกว่าเก็บไม่ได้เมียว มันตัวอะไร เอาเลย เมียว เอา มันมีเฟืองแค่อันเดียวนี่หว่า เราเพิ่งนึกออก เฮ้ย มันอยู่ไหนอะเมียว มันอยู่นะ เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ ตรงนี้มันรั้วเหรอ เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อุ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่วิ่งวิ่ง go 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 มันอยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ย มันต้องตามมาแน่ๆเลย วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ไม่ไม่ไม่เราไม่ยอมเราไม่ยอมเราไม่ยอม เจอแสงอะไรบางอย่าง อย่าเพิ่งใครโทรมาตอนนี้เนี่ยขัดจังหวะจริง โอเค หาบ้านไม่เจอเมียว อุ้ย เอา ตายแบบไม่รู้ตัวโหยเมียว โอเคครับผมซูมพาวเวอร์กับรายการ Demon X Plus Game ก็ต้องขอลาไปก่อนไม่รู้ใครโทรมาขัดจังหวะเมียว บ๊ายบาย